พอแล้ว
ตอนนี้
ถึงแล้วกำลังรีบไปขึ้นรถก่อนแล้วเดี๋ยวไปบอกรายละเอียดข้างบนเนาะ
คือ โอเคไปขึ้นรถ ถึงแล้ว <laughs> ตอนนี้พี่เข้ามาจุดชมวิว
ภูลมโล
ภูลมโลคือข้างบน
หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสองเมตร
นี่มาดูวิวหน่อย
พันห้าร้อยกว่าเมตร
แสบตา ไม่รู้เห็นหรือเปล่า
เพราะว่าตรงนี้น่าจะเป็นทับ
นู่นเดี๋ยวพาไปตรง ตรงไหนทับเบิก จริงเหรอ ต้องบอกว่าด้านหลังเป็นภูทับเบิก
ไม่รู้ตรงมั่ว
ใช่หรือเปล่า ภูลมโล
ตรงนี้เป็นจุดชมวิวก่อนเนาะสูงเนี่ยสวยเนี่ย
ใช
ไหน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 ไห่นไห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 น
หมุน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 
ไหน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 โอ้โหขอบฟ้าสวยมาก ขอบฟ้าสวยมากเลย
โอ้แสบตา
<laughs> นี่ด้านหลัง
ด้านหลังเป็น อ่า อะไรนะ ดอกซากุระเขาเรียกว่าอะไรพญาเสือโคร่ง <laughs> อุ้ย
ข้างพญาเสือโคร่ง โอ้ยสวยอืม
สวยนะ โอ้
โอ้เป็นไงบรรยากาศ
ดี
<laughs> โอเคมามาภูมิละ
โอเค
มาถ่ายรูปกัน
สวย ใช่อันนี้ฟ้าสวย
ฟ้าไม่รู้
<laughs> อืม อืม น่าจะใช่นะ อยู่ด้วย กล้องแก้วขาดแก้วเข้า <laughs> วิดีโอ นี
เกิดเหตุเกิด่เหตุการณ์ไม่คาดฝัน
กล้องแบตหมด
กล้องแบตหมดตอนนี้เหลือโทรศัพท์กับกล้องฟิล์ม
<sighs> โทรศัพท์ก็ใกล้หมดแล้ว
โทรศัพท์ก็ใกล้หมด <laughs> ตายแล้วสงสัยได้สงสัยได้ใช้กล้องฟิล์มสวยนะ
<laughs> สวย ได้มาเดินนี้ใกล้ๆดิ นี่ ไปไหม
เขาห้ามจับเปล่า
แค่ถ่ายเฉย
อืมห้ามเด็ดห้ามอะไรเนาะ นี่ครับก็เป็นชมพูเยอะเลยเนาะ
ๆใช่ เยอะเลย
อืม ใครมาลองเช็คดูเนาะว่าบานหรือยังทางเพจทางอะไรอย่างภูหินร่องกล้าเขาก็ลงตลอดเนาะอุทยาน
ใช่
ว่าบานแล้วหรือว่ายังไงเนาะ
ใช่
โอเคครับ
แดดกำลังดี
ก็ตรงนี้ก็คงไม่มีอะไรละก็เดี๋ยวเราถ่ายรูปเล่นด้วย ทรัพยากรที่มี
อืม
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะได้ก็คงเดินทางกลับ โอเค
หนาว
อืม ได้ใช้ถุงมือยี่สิบห้าบาท
น่ารักจะตาย
ตัดภาพมาอีกทีนึงก็ในเต็นท์เลยนะครับวันนี้เราได้ไปครบเลยเนาะ
เราไปเยอะมาก
ถือว่าโอเคเลยอะแล้วก็สุดท้ายได้ไปภูลมโลจริงๆด้วย
ใช่ เราก็เลยมาถึงนี่มืดเลย
ใช่ด้วยความชุลมุนก็โอเคเลยอะ
ใช่ ก็
ค่าใช้จ่าย
มันมีค่าใช้จ่ายก็คือหนึ่งคันมันนั่งได้สิบคนเนาะเขาเหมา ก็คือทุกคันอ่ะหนึ่งพันบาท
ใช่ หนึ่งพันบาทนั่งได้สิบคน
ก็ แล้วแต่ว่าใครจะจะอาจจะไปสองคนก็ได้
ก็หนึ่งพันบาท
ก็หนึ่งพันเหมือนกัน
ใช่
สิบคนก็คนละร้อย
จุดขึ้นก็ตรงข้างๆที่ทำการที่เราไปซื้อของเลยเนาะเราอะโชคดีหน่อยคือเราออกมาจากที่ผาชูธงตอนนั้นก็สามโมงครึ่งแล้วแหละ
เนาะ ใช่
เสร็จก็เลยจอดเข้าไปมีคนเขายืนอยู่พอดีแล้วเราก็ไปถามไปถามเจ้าหน้าที่เขาก็บอกหนึ่งพันบาทเหมาใช่
ใช่ <laughs>
แล้วเขาก็เลยเห็นเรายืนๆกำลังคิดตัดสินใจอยู่เขาก็เลยชวนเราว่าเดี๋ยวจะแชร์กันไว้
ก็เลยชวนเราไปด้วยเดี๋ยวแชร์กันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับก็ไม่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 ได้ถ่ายเขาติดมาเนาะ
ใช่
อืมแล้วสุดท้ายพอมาถึงกลับมาจะแชร์เขาเขาก็ไม่เอา
<laughs> เขาก็แบบว่าเขาเออไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย
อืมขอบคุณมากครับถ้ามีโอกาสได้ดูคลิปนะได้ดูคลิปเรานะ
ใช่
ขอบคุณนะตรงนี้อีกทีหนึ่ง
<laughs> ก็สำหรับตรงไอ้ที่กางเต็นท์เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงเนาะ
เยอะ ใช่ต้องเดินต้องเดินอีกทีหนึ่งยังไม่ได้เดินในลานกลางเต็นท์เลย
แล้วก็ห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยที่ล้างจาน
ครับ
อ๋อแล้วก็ที่นี่ที่ห้องน้ำมันมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะ
เป็นระบบแก๊ส
แต่ว่ามีแค่หนึ่งห้อง
แล้วของผู้ชายต้องไปเทสมาแล้วใช้ไม่ได้
เออ
ไม่รู้ว่าแก๊สหมดหรือระบบมันมันเสียอยู่เราก็ไม่เป็น
เออ ก็คือของผู้หญิงใช้ได้ห้องน้ำเยอะแล้วก็มีที่ล้างจานแล้วก็มีเอ่อที่กดน้ำตู้น้ำอะเนาะ
อืม ตู้น้ำดื่มลิตรละสามบาท ยู วี เราไปใช้บริการมาละ
มี ร้านค้าสวัสดิการ
ขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่างเลยแล้วก็มีร้านพวกอาหารตามสั่งอะไรเงี้ยก็มีด้วย
ใช่ข้างบนเนี้ยมีอาหารตามสั่งแต่เรายังไม่ได้เดินไป
ใช่แล้วก็มีร้านกาแฟอยู่ตรงที่ทำการเนาะ
ที่ทำการก็มีต้องว่าคิดว่าตรงนี้ก็มี
ใช่ก็คือไม่ไกล
ใช่โอเค
นี่วันนี้เราทำกับข้าวเสร็จแล้วพริกเนื้อแล้วก็มีกิมจิกินกับเนื้อเนาะ
เนื้อ โอเคเจอกัน
กินข้าวแล้วก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
เก็บของเสร็จ
เสร็จนี่คือเสร็จแล้วใช่ไหม
ยังเสร็จแค่แบบให้มันเป็นกลุ่มเป็นก้อนโล่งๆก่อน
นี่โล่งแล้วนะ
โอเคอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนี่เดี๋ยวเราแผนบรรยากาศร้านตอนเช้าโล่งๆหน่อยไม่เช้าแล้วนะครับจริงๆเที่ยงแต่เพียงแค่
เที่ยงแล้ว
อากาศยังเย็นร่มทั้งวันนะอยู่ได้ทั้งวันอ่ะ
ใช่
เขาเป็นป่าสนแบบทึบเลยเนาะ
อากาศเย็นดีเนาะ
มันเป็นป่าสนทึบไงดูดิ
อืม
นี่เราต้องแผนบรรยากาศก่อนก็ประมาณนี้ครับแต่ที่เรากางอ่ะเหมือนเราจะอยู่ตรงกลางเลยนะเพราะวันที่เรามาเรามาช้ามามืดเนาะมาเย็นแล้ว ร้านเขาก็เป็นชั้นๆๆเลยครับ มีเล็กบ้างใหญ่บ้างก็ลองเลือกดูนะว่าเต็นท์ใครไซส์ไหนเนาะ
ใช่
แต่เห็นนิดๆเลยอ่ะด้านหน้าตรงนั้นครับ แล้วก็ห้องน้ำอยู่นู่น นู่นห้องน้ำที่ล้างจงล้างจาน เดินไปดูกันไหม
ไปเดี๋ยวไปดูห้องน้ำ
โอเค ห้องน้ำตรงนู้นก็มีนะ นู่นก็คือ
ห้องน้ำมันมีทุกลานอ่ะเนาะ
ใช่ นี่ลานสวยงาม จอดรถก็จอดรอบๆลานนะครับ อย่างข้างบนนั้นก็วนมาจอดได้ ข้างล่างก็จอดเราก็จอดไว้ข้างล่าง
ไปเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ
ไป คนเขาน่าจะใช้กันเสร็จหมดแล้ว
เสร็จหมดแล้วล่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าอยู่ตรงกลางเลยลงไปห้องน้ำก็เหนื่อยหน่อย <laughs> เป็นชั้นเหมือนเดินขึ้นเขาอะ
เดินลงอ่ะไม่เท่าไหร่นะ
อืม
เดินขึ้นเหนื่อย
แต่ถ้าตอนเรามาตรงนี้ลงเราก็คงกลางแถวนี้แหละ ใกล้รถใกล้ห้องน้ำดิ มีอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยอีกลานหนึ่งฝั่งฝั่งฝั่งนู้นนะ แต่ตรงนั้นจะเป็นแบบเต็นท์เช่าซะเยอะด้วย
ใช่
แต่ก็
เป็นเต็นท์ของอุทยานเองเนาะ
ใช่ เป็นอุทยานแต่เราจะไปกางตรงนั้นก็มีที่แหละ นี่ครับห้องน้ำแยกชายหญิง ฝั่งนี้นะ
มีตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นด้วยนะ
ตรงนู้นก็มีตรงนู้นน่าจะเป็นเก่า
อันนู้นด้วย
แล้วก็ล้างจานเดี๋ยวเดินไปดู นี่ห้องน้ำตรงนี้จะแยกชายหญิง นี่ชาย นี่หญิง ก็พาไปดูฝั่งผู้หญิงดีกว่าปะ
มีปลั๊กไว้ให้ชาร์จแบตตรงนี้นะคะอันนี้ห้องน้ำเยอะเลยอันนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำแบบนี้ฝักบัวแล้วก็มันจะมีห้องหนึ่งที่เป็นทำน้ำอุ่นแบบนี้ก็คือมีห้องเดียวใช้ระบบแก๊สนี่ก็จะเป็นห้องอ่างล้างหน้าเยอะแยะเลยก็เป็นห้องสุขามีแบบชักโครกเป็นแบบนั่งอย่างนี้เลยห้องน้ำค่อนข้างเยอะเลยที่นี่นู่นแล้วก็ลานนู้นที่เขากลางลานกลางแจ้ง
ตรงนี้ตรงนี้ก็กางได้นะ เอารถเข้าไปได้เลยเนาะที่เราเห็นนะเนาะ
ใช่คือเขาก็รถไปจอดแล้วก็กางกันได้เลยคนที่เป็นรถบ้านน่าจะชอบนะแบบนี้
ใช่ ก็สัญญาณโทรศัพท์เราใช้ True นะ เราไม่ลองใช้ เอ ไอ เอส True มีมีตลอดเลย
ใช่เป็น สี่จี ปกติเลย
ไปเดินผาชูธงยังมีเลย
เออใช่นี่ร้านที่เนี่ยนี่นะมองอย่างนี้เห็นเต็นท์เราไหมนู่นขาวๆตรงนู่นเนี่ย
ไกลเชียว
<laughs> อ้อลืมพาไปดูที่ล้างจานกันดีกว่า ก็คือใครมาถ้าอยากใกล้ห้องน้ำเนาะก็ลานตรงนี้เลย จอดรถใกล้ๆกลางตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบยอดฮิตนิดนึง <laughs> เพราะว่าใกล้ห้องน้ำ ใกล้ที่จอดรถ มีตู้กดน้ำอยู่ตรงนี้เลย อืม ตู้กดน้ำ ลิตรละสามบาท แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นที่ล้างจานที่พี่เขาล้างอยู่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำเหมือนกัน จะเป็นห้องน้ำเก่า เสร็จแล้วเหรอ
เรียบร้อยสบายดีทุกอย่าง
สบายดี
น้ำน้ำมันเครื่องกลับไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทริปนี้ถ้าวิ่งถึงบ้านน่าจะเกือบสองพันโล
<laughs> วิ่งทั่วเลย
ก็เรียบร้อยครับ
ปะ
ลานเราคงเดินไม่ไหวนะลานใหญ่อ่ะ
เราคงเดินไม่รอบหรอก แต่ก็จะเป็นประมาณนี้ทั้งหมดเลย
ใช่ ใช่เห็นในแอป คิว คิว อ่ะเขา
ได้หลายพันอยู่เนาะ
จุคนได้เป็นพันอ่ะหลักพันอ่ะแต่จำไม่ได้ว่าสองพันหรือเท่าไหร่
ประมาณสองพันเนาะ
ใช่
ไหนโชว์เสื้อดิเออเสื้อใหม่เหรอ
มีหมวกด้วยนะ
<laughs> มีหมวกด้วย
ชอบจริงๆเลยไปไหนแล้วแบบ
<laughs> ซื้อแต่เสื้อ
ได้พวกเสื้ออย่างเงี้ย
<laughs> อันนี้คือเรากำลังจะเดินขึ้นไปที่เต็นท์เรา
ก็ต้องใช้พลังงานนิดนึง
<laughs> เดินขึ้นไปถึงแบบหอบเลยอะ อย่าถามว่าขนของเหนื่อยไหม ถอนหายใจคืออะไร เหนื่อย
แต่ละชั้นมันไม่ได้เตี้ยๆนะสูงนะ
อึ๊บ มันก็จะเป็นชั้นๆแบบนี้ขึ้นๆไปเรื่อยๆ หายใจแป๊บ
เก็บ
เก็บของต่อ
เริ่มเลยไหม ไป
เก็บของกัน
ไปปิดเต็นท์เก็บเต็นท์เลยดีกว่าไงแดดก็ไม่แรงแล้ว
อืม
ครับเดี๋ยวเราไปไหนอะไรยังไงก็อย่าลืมดูกันเนาะ
กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เวลาเราลงคลิปใหม่จะได้เห็นนะ
โอเคงั้นคลิปนี้ก็ลาเดินทางกลับบ้านเนาะให้ถึงบ้านค่ำๆหน่อย
ใช่ โอเค
โอเคงั้นลาแล้วครับ
อันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย